เวลาที่เราฝึกพุทธนิมิต คือการน้อมใจเข้าถึงพระพุทธเจ้า ใจเราจะอยู่กับพระ เมื่อนั้นเองใจเราก็จะสงบนิ่ง และปัญญาก็จะเกิดขึ้น พอปัญญาเกิดขึ้น เราจะมองโลกตามความเป็นจริง ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็ดับสลาย ทั้งคน ทั้งวัตถุสิ่งของ ไม่มีสิ่งใดถาวร ทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติขึ้นทั้งนั้น ถ้าใจเรายังติดสมมุติ ก็หนีความทุกข์ไม่พ้น บางคนแม้เรียนรู้เข้าใจ แต่ก็ยังไม่สามารถเอามาชำระจิตได้จริง พอนั่งปฏิบัติใจก็ยังดีอยู่ แต่พอออกมาใช้ชีวิตกลับยึดถือเหมือนเดิม นี่ของเรา โน่นของเรา ชื่อเสียงเกียรติยศก็ของเรา พอถูกกระทบเพียงนิดเดียวใจก็ทุกข์แล้ว แต่แท้จริงจิตของเราเป็นวิมุตติอยู่แล้ว เป็นอิสระตั้งแต่เดิม เพียงแต่ถูกกิเลสและความเศร้าหมองห่อหุ้มเอาไว้ ถ้าเราทำใจให้พ้นจากกิเลส พ้นจากความเศร้าหมอง จิตก็จะเป็นอิสระ หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นจากความหวงหา และพันธนาการทั้งปวง นี่แหละคือทางออกจากทุกข์ คือวิมุตติ คืออิสระแท้จริงของจิต